Eudora ปรับใหม่รอบนี้บอกได้คำเดียวเลยนะครับเพื่อนๆคือมีสายฟ้าอยู่ในมือด้วยอย่างเท่เลยนะ ครั้งนี้สรุปเข้าใจง่ายๆสำหรับการปรับใหม่ของ Eudora นะครับผมในด้าน teamfight ของ Eudora เนี่ยจะเก่งขึ้นมากๆนะครับและน้องเนี่ยอาจจะสู้สามต่อหนึ่งได้แบบสบายๆเลยนะในครั้งนี้ skill ที่หนึ่งแบบใหม่สามารถที่จะลากสายฟ้าได้ครับคุณผู้ชมแล้วก็ทำ damage ได้แบบต่อเนื่องด้วยนะ skill ที่สองเป็นแบบ stun เอ โอ อี ครับผมคือมันสามารถที่จะ stun หมู่ศัตรูได้นั่นเองครับ skill ที่สามปรับใหม่ระยะมันจะกว้างขึ้นกว่าเดิมมากๆนะครับผมใครที่อยู่ในวงเนี่ยจะโดน damage แรงที่สุดครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูก ขอแนะนำร้าน termcodegame บริการเติมเกมมือถือออนไลน์ เปิดให้บริการแล้วกว่า สาม ปีสะดวกปลอดภัยการันตีจาก Wolf eSports ทางร้านยังรับเติมเกม Mobile Legends ด้วยนะครับ โปรโมชั่นใหม่ Mobile Legends เพชรมากขึ้นจ่ายถูกลงสูงสุดคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี และเลขเซิร์ฟเวอร์เท่านั้นคุ้มกว่าเติมเองแน่นอน จากนี้ทางร้านยังมีบริการเติมเกม Free Fire อาร์ โอ วี Valorant และเกมอื่นๆอีกมากมาย บริการฉับไวใส่ใจลูกค้า add ไลน์หา termcodegame ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอ อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ เอาละครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันครับผม Eudora ปรับใหม่นะ ว่ามันจะโหดจำหนับขนาดไหน แต่ผมคิดว่ามันน่าจะโหดขึ้นเยอะนะ มาดู skill หนึ่งกันก่อนนะครับโอ้ยสายฟ้าช็อต skill หนึ่งคือแบบเฮ้ยมันรู้สึกแบบว่ามันมันน่าเล่นขึ้นนะสำหรับส่วนตัวผมนะ ผมรู้สึกว่า skill มันดูแบบมีแบบออร่ามากขึ้นกว่าแต่ก่อนนะครับผมเออถ้าพูดกันแบบตรงๆนะ ระวังโดนไอโนวาเลียนะมาแล้วนะต้นเกมนี่มันยิง skill สองแรงจัดเลยนะเนี่ย skill หนึ่งแม่งก็แรงเลยตายนะเพื่อนตายนะเรียบร้อยเนี่ยกูว่าแล้วครึ่งหลอด <laughs> คือ damage มันแรงจริงครับ ถ้าเกิดว่ามัน skill โดนนะ แต่ถ้า skill ไม่โดนเนี่ยมันก็เป็นฮีโร่ที่ไม่มีประโยชน์ต่อทีมนะครับเพื่อนมันก็ขึ้นอยู่ที่ความแม่นของการวาง skill สองของโนวาเลียด้วยแหละ ข้างล่างต้องโยกแต่ผมคิดว่าน่าจะโยกไปไม่ได้แล้ว creep มาแล้วครับ ไม่ทันไม่ทันนะครับผมต้องกลับไปเลนเดิมก่อน เราเวลาเราจะเดินโยกหรืออะไรเนี่ยนะครับผมเราควรดู creep lane เราเป็นหลักนะเพื่อนๆคือ mid lane อ่ะคือถ้าเรามัวแต่จะไปโยกนะ แล้วก็ยืนแช่เลนอะไรแบบนี้นะครับ มันก็ไม่ได้เป็นผลดีอะไรต่อเรานะ เพราะว่าการที่เราแบบว่าเดินโยกไปแล้ว แล้วเราไม่ดูเลนเนี่ยป้อมกลางเราอาจจะแตกได้ครับวิแล้วดึงสวยด้วย แต่ว่า skill เราไม่มีไง skill สองเราไม่มีไงคือเราชาร์จ skill หนึ่งไปยังไงมันก็ไม่ตุยโอ้โหแต่ว่าแล้วแต่มันยิงแม่นดีนะยอมรับเลยว่ายิงแม่นอยู่นะเพื่อนๆหรือว่ามันฟลุกวะ <laughs> ผมคิดว่ามันน่าจะฟลุกนะครับแม่งคือยิงมาปุ๊บมันโดนตลอดเลยนะอะไรมาจากขนาดนั้นวะนะเออยิงไปทีเดียว ดึงคลิปมาสวยเรียบร้อย ยังไงคนไม่ดึงนะเน้นดึง creep เดินโยกเลนกลางต่อครับเพราะว่าเลนกลางดูเห็นไหมเนี่ยเนี่ยถ้าเรามาเคลียร์แบบเนี้ยคือถ้าเราแบบไม่ได้มาเคลียร์ใช่ไหมป้อมกลางเรามีสิทธิ์แบบว่าโดนลดเลือดไปเยอะเลยนะเนี่ยครับ พยายามเล่นแล้วพยายามดูแผนที่อ้าวเรียบร้อยแบบนี้ครับไม่ต้องหนีไปไหนครับตู้มหายดูดิ คือแค่เรา ulti แม่งก็ตุยเลยนะเพื่อนๆโดยที่เราไม่จำเป็นต้องเปิด skill หนึ่งด้วยซ้ำเลยครับคือมันแรงเกินไปหรือเปล่าวะ Eudora แต่ผมไม่ค่อยเห็นคนแบนนะแต่แบบ แต่ผมคิดว่ามันโหดขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆนะครับสำหรับส่วนตัวผมแล้วนะเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงครับผมเพื่อนคิดว่ามันโหดขึ้นกว่าเดิมไหมหรือว่ามันก็งันๆนะครับ แต่โดยส่วนตัวผมแล้วผมคิดว่ามันโหดขึ้นกว่าเดิมเยอะมากนะ อยู่กันเยอะเลยเอ้าโหดูดิผมว่ามันน่าจะซุกแหละมั้ง ทำไมมันโดนคือมันยิงมานี่มันแทบจะแบบโอโอกาสที่มันโดนเราแทบจะสูงมากๆเลยครับโอ้ยมาแล้วเอาดิเนี่ยสอง ulti ยัดเลยครับหัวแตกโอ้โหเฟย่า โอ้โหอลิสฆ่ามัน ยีชุนชินเป็นฮีโร่ที่แบบ โอ้โหดีอะที่ฟังโก้มันบังให้นะไม่งั้นผมมีลาวแน่ครับดอกตะกี้นะ อ้าวเหลือเกินเนี่ยช็อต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 เนี่ยผมชอบคือผมชอบ skill หนึ่งในการปรับแบบนี้มากๆเลยนะเพื่อนๆเวลาแบบ เวลาเราแบบช็อตมันต่อเนื่องอะนะครับถึงมันจะแบบไม่ได้แรงนะเพื่อนๆดอกละสี่สิบห้าสิบร้อยหนึ่งอะแต่แบบอย่างน้อยๆครับผมตัวแบบบางๆเนี่ยโดนการช็อตต่อเนื่องของ skill หนึ่งเข้าไปแล้วบวกกับ skill สองที่มัน stun อะโอ้โห คือมันมีโอกาสที่จะแบบตายสูงมากๆนะไอ้นี่ก็ขยัน skill แม่งก็โดนผมตลอดนะคือมันยิง skill มาตอนไหนแม่งก็โดนแต่ผมนะหรือว่าผมมันดวงซวยวะเกมเนี่ย เอามัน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 ไม่ต้องหนีครับตุ้มดูครับเนี่ยโอ้ดูครับเกือบตุยครับแต่ทีมไม่เอาต่อแล้วเพื่อน เอาต่อได้เพื่อนเอาต่อได้ขอล้านเลยแล้วกันนะครับผมเพราะว่ามันควรจะเป็นของเรานะ <laughs> คือเฟย่ามันควรจะเป็นของเรานะครับเพื่อนๆเราก็ต้องล้านนะครับ ตอนนี้สกอร์เราพุ่งไปเป็นสองศูนย์หนึ่งแล้วนะครับผมแล้วก็สกอร์ทีมเราตอนนี้อยู่ที่สี่ต่อสองครับอลิสได้นะอลิสสวยผมว่าจะไปล้าสักหน่อย ผมชอบไอการปรับใหม่ที่มันมีถือกระทาเนี่ยนะมันดูมีแบบ เออมันดูมีแบบอะไรที่มันแบบ สีสันหน่อยอะ ทำอะไรอะเพื่อนช็อตต่อเนื่องตุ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 งโอ้ยดอกละสี่ร้อยเลยนะเพื่อนๆทำไปเล่นไปครับ ไม่ได้เบาเลยอ่ะสวยแบบนี้ช็อตไปหนึ่งทีโอ้ ข้ามันสวย ว่าจะลาดนะครับแต่ skill หนึ่งมันยังไม่พร้อมนะ ถ้าเกิด skill หนึ่งพร้อมด้วยว่าตะกี้นะผมบอกเลยว่าลาดไปแล้วนะ <laughs> เลลี่เหมือนจะสู้เกนเจอร์ไม่ได้ว่ะแต่เอาจริงๆเลลี่ควรสู้เกนเจอร์ได้นะเพราะว่า wind walk แล้วยิงถอย wind walk แล้วยิงถอยนะครับจะได้เปรียบมากครับเพราะว่าเกนเจอร์มัน ดูดิแต่ว่าเลลี่เราโดนเกนเจอร์ลุกนะแสดงว่าเลลี่ถูกกดนะครับเพื่อนๆเอามาดิอุ้ยข้างหลังก็เข้าเนี่ย เอามามาดิปุ้มตายไหมตายไหมเออเป็นไงเรา
Magic.
เนี่ยมันโคตรแรงเลยนะผมบอกให้นะ คือมันแรงมากครับเพื่อนๆแล้วแล้วเพื่อนๆลองคิดสภาพดูนะครับ ulti มันเนี่ยมันกว้างขึ้นใช่ไหมปกติแล้ว ulti มันจะแบบว่า kill ได้แค่ตัวเดียวใช่ไหมแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยคือการที่มันปรับปรุงมาแบบเนี้ย แล้วถ้าแบบศัตรูแบบยืนอยู่ติดกันน่ะสามตัวแล้วโดน skill ulti ของ Eudora เข้าไปอ่ะมีสิทธิ์ที่จะแบบเก็บสามได้เลยนะเพื่อนๆ แล้วเนี่ยเราเพื่อนๆลองดู skill หนึ่งในการช็อตต่อเนื่องเลยครับโอ้โหดูดิ ถ้ากูวิ่งไปไหนกูก็โดนแต่ skill ไอโนวาเลียผมเริ่มจะหมั่นเคี้ยวมาแล้วว่าเอาเอาแบบตรงๆนะ ผมจะมีโอกาสได้ kill มันไหมเนี่ยอยาก flicker เข้าไปแล้วก็ไปแบบฟาดกระบาลมันนะเพื่อน ไอ้ห่าแม่งยิงโดนแต่กูดิเลย ตัวอื่นเยอะแยะทำไมมึงยิงไม่ยอมไปยิงมันวะยิงแต่กู เลลี่ไม่ไหวครับแบบข้างบน โดนกดกระจุยกระจายครับเลลี่ครับ คือเป็นฮีโร่ที่โคตรได้เปรียบนะครับสำหรับคนที่เล่นเลลี่เนี่ยจะรู้เลยว่าเจอ เจอกับเกนเจอร์เนี่ยได้เปรียบเกนเจอร์มากๆนะครับใครที่สู้เกนเจอร์ไม่ได้ก็ถือว่า
Emerald Prison
ไม่เหมาะกับการเล่นตำแหน่งนี้ครับแล้วขอคืนเถอะมึงหายไปดิมึงเรียบร้อยไปดิ ผมก็น่าจะไม่รอดว่ะโอ้โหเฟย่าต้องตี slow ด้วยครับโอ้โหไม่รอดแล้วกูรอดไปเนี่ยไม่น่ารอด <laughs> ไม่มีใครแม่งจะมาช่วยเราจริงๆนะคือพวกมันไม่มี skill ไง เอาไงดีวะเนี่ยป้อมเรายังไม่ได้สักป้อมนะครับแต่ป้อมเราเสียไปแล้วนะทั้งป้อมล่างป้อมบนนะป้อมบนนี่เสียไปถึงสองป้อมแล้วเพื่อนๆเอามาเนี่ยอาอาอาริสเนี่ยเอ้าโอ้แม่งเอ้ยอะไรขึ้นมาวะเนี่ยเรียบร้อยสวย ว่ามันแรงมากเลยครับคืออาวงอาริสเนี่ย คือมันเอาไม่อยู่จริงๆนะคือมันโดนช็อตทีเนี่ยคือแบบ สะดุ้งไปเจ็บแบบบ้านนะเอาจริงๆคือมันแรงมากครับผมในการ revamp ใหม่ในครั้งนี้นะครับ โอ้โห เกินไปเพราะว่าผมว่ามันควรแบนนะเอาแบบตรงๆนะคือมันควรแบนมากๆเลยครับ แต่คนอาจจะไม่แต่คนอาจจะไม่กลัวก็ได้ เอ้าแล้วไปยืนแอบอะไรตรงนี้เหรอเพื่อนนี่ไงช็อตหัวทิ่มไปดิมึง <laughs> สโตแม่ง โดดจ้ำหัวเลยว่ะ เอามันเพื่อนช็อตไปหนึ่งทีช็อตต่อเนื่องสวยเรียบร้อยเออคิวมันรอคิวสองแล้วมา stun แล้วยังไงเลลี่มึงยิงเข้ามาเนี่ยมึงยิงไม่เข้าเลย แต่ปกติแล้วเนี่ยคือถ้าเจอเฟย่าเนี่ยแนะนำนะเพื่อนๆเอาเลลี่มาแก้ทางนะครับ ได้ไหมได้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 โอ้โหแม่งเอ้ยฟังโคตรโอ้ยเกือบโดนอีกแล้ว คือเวลา ผู้เล่นใหม่ส่วนใหญ่นะครับเวลามาเล่นนะครับผมที่เพิ่งย้ายมาจากเกม อ่าคือผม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 บอกเลยนะว่าโอ้ยผมไม่น่ารอดแล้วแบบนี้ คือผมบอกเลยว่าเอาเลลี่มาแก้ทางเฟย่าได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะเพื่อนๆ รอเลยเดี๋ยวแม่งเจอ กูหวดแน่สกอร์ทำไมสกอร์กูสี่
They have long how cruel my magic can be.
สองแล้ววะเนี่ย ยังไงไงอลิสเซย่าอยู่ป่าขวายังไง
An amusing little
ได้เป็นปีกโลหิตแล้วแบบนี้ก็หายดิเพื่อนหายดิหายดิเป็นไงเล่า ต่อให้มึง skill ulti มึงจะแข็งนะครับเพื่อนๆโดนฟ้าผ่ายู ยูโดราเนี่ยก็เอาไม่อยู่เหมือนกันนะ สกอร์แม่งไม่ไปไหนแล้ววะอยากออกดาบฉาบสวรรค์นะครับแต่ผม
The maelstrom will rend this world asunder.
คิดว่ามันไม่ work นะสำหรับออก ออกเป็นดาบฉาบสวรรค์นะ แต่ถามว่าออกแล้วมันดีไหมนะครับโอ้ยดึงสวยมึงดึงใครมาวะคาโต้วะถึกแจ๊ดเลยมึงมึงดึงใครไม่ได้มึงดึงคาโตมานั่นไงเอามาดิคิวมันคิวมาอีกทีเดียว นี่ skill แม่งติด cooldown ว่ะ skill มันรู้สึกว่ามัน cooldown ช้ากว่าเดิมหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ แต่มันรู้สึกว่า cooldown มันแบบเวลาเรา combo ไปแล้วนะครับผม คือเราแบบใช้ skill ไม่ค่อยทันเท่าไหร่นะ
Utter the word will,
เอาไปนี่เนี่ย นี่ช็อตต่อเนื่องดูดูดอกละห้าสิบหกสิบก็เอาไปเถอะนะครับผม
and it will be your last.
สี่ห้าดอกก็ล่อไปเกือบสามโอ้โหดูดิแม่งเห็นไหม คือมึงปาโดนแต่กูนี่แหละเอาจริงๆนะตั้งแต่เล่นมาเนี่ย โอ้โหอะไรมาจากขนาดนั้นวะครับเพื่อน แค่นี้เราก็ ulti หัวทิ่มแล้วอ่ะ แต่ว่าสกอร์เรามันยังไม่ได้คืบหน้าไปไหนเราเน้นแบบช่วยเหลือ เอ็ม วี พี ก็แตกแล้วเพื่อนๆเราไม่จำเป็นต้อง kill เยอะหรอก ดู assist แล้ว
They sealed me away out of fear.
พุ่งไปเป็นห้าแล้วนะผมตอนนี้นะ อยาก kill อิโนวาเรียวะนั่นไงนั่นไงมาเดี๋ยวเพื่อนหายไปเดี๋ยวหายครับแบบโคตรแรงครับเพื่อนๆ
<laughs>
คือตัวแบบบางๆคือไม่ได้เกิดเลยนะต่อให้กูจะเอาเป็นชาล้างมาก็เถอะนะผมคิดว่าแม่งก็ไม่ได้มีผลอะไรเลยเพื่อน
They have long forgotten how
จะออกเป็นโล่อาร์จิน่าหรอนะ ครับ
magic can be.
อืม จะเอาอยู่ไหม ถ้ามึงจะช็อตแรงขนาดนี้นะครับมึงจะเอาอยู่ไหมโล่นั้นน่ะ โอ้เสียหลอดเฉยเลยอะไรครับเนี่ย โอ้โห โอ้เสียหลอดว่ะ เฮียยืนตีกันโอ้โหตั้งนงตั้งนานนะชิบหายเสียหลอดให้เขาเฉยครับกูเดือดรั่วเลยครับ เอาตุยแล้วมั้งเนี่ยเออหายไปดิไหม เนี่ยมึงจะส่องไหมมึงยิงมาสิกระดุงกระเด้งอะไรก็ได้เพื่อนโอ้โหกูจะตุยแล้วเนี่ย อ๋อเอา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 ยิงมันเนี่ยยิงมันโอ้โหเลลี่กูนี่แม่งแทบจะแบบขี้ป๊อตสัตว์นะ เนี่ยตุยแล้วไปยืนว้าตรงนั้น กูจะรั่วเลยเฮียมึงเล่นที่อะไรครับเนี่ย
The fury of a thousand tempests flows from my fingertips.
โอ้ เจออย่างนี้ท้อเลย เล่นไปเล่นมาจะแพ้เอาเนี่ยโอ้โห แล้วมีใครมาเคลียร์เลนไหมเนี่ยโอ้แล้วมึงให้เวทเคลียร์เลนโอ้โหแล้วหลอดไปอีกโอ้โหไอ้เหี้ยกูติ๊กจนกูจะหัว กูติ๊กตั้งแต่แบบยุคไดโนเสาร์จนยุคปัจจุบันเนี่ยมึงก็ไม่มากูขอพิมพ์หน่อยดิวะมึงดู map ดิไอ้เหี้ยคนไทยเนี่ย มึงเล่นมึงไม่มีใครดู map เลยเหรอวะดูดิแล้วก็ยังไม่มากันนะครับผมนะดูดิจนป้อมแตกครับโอ้โหสุดยอดทีม very good โอ้โหกูติ๊กจนแบบว่าตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์จนถึงยุคปัจจุบันนะเมื่อก็ไม่มานะครับเพื่อนๆ โอ้โห กูพิมพ์ก็แล้วนะครับเพื่อนๆโอ้กูละรู้อะไรครับผม
This is magic amplification.
ทำไมเล่นแล้วไม่ค่อยชอบมอง map ก่อนวะผมไม่เข้าใจไว้
Utter the word
เอ้ยเดี๋ยวกูสั่งให้ทางเกมแม่งเอา map ออกแม่งเลยสัตว์ขยันไม่มองกันจริงๆ เฮียเอาออกแม่งไปเลย map เนี่ยไม่ต้องไม่ต้องไปมีแล้ว map อ่ะเออมีไปคือมีคือมี map พวกมึงก็ไม่ดูไงแล้วมึงจะมีไปทำไมเนี่ยครับทุบหัวแม่งเลยช็อตตายไปเดี๋ยวมึง
A fitting end for a
จากเกมรุกอยู่ดีๆกลายไปกลายเป็นเกมรับเฉยเลยครับเผลอๆรับไปรับมาจะแพ้เอาด้วยเนี่ย
I have no
เลลี่ยิงเนี่ยโอ้โหเลลี่ยิงเบาอย่างวะ
to their destruction.
นี่มึงไปสะกิดมันหรือเปล่าเนี่ย ฟันฆ่ามันโนวาเลียแก้แค้นกูด้วยเออ แค่ต้องให้พี่พม่าแบกแล้วพวกมึงเนี่ยโอ้โหคนไทยเสียชื่อหมดมึงไปให้พม่าแบกเนี่ย <laughs> โอ้ ดูดิพม่าแม่งเดือดบอกให้ดูดิ โอ้แล้วป้อมบนอีกโอ้ดูดิพม่าบอกกูทำแม่งทุกอย่างแล้วนะครับเพื่อนๆทั้งไล่คิวให้ทั้งต้องไปการป้อมให้นะครับ <laughs> กูจะรั่วเลยเฮีย โอ
They have long forgotten how cruel
้ ไม่ไหว คือบอกเลยว่าไม่ไหวบอกไหวนะฮะ ฟองโก้ดึงแบบช็อตๆให้กูดูสักรอบนี้แบบว่าสวยๆอ่ะเนี่ยอันติพร้อมแล้วเนี่ย มึงดึงโดนนะกูบอกเลยนะว่าหัวลั่นนะแต่มึงอย่าไปดึงแทงนะ
They sealed me away
นี่ไง แทงมาแล้วมึงอย่าแบบไปดึงมันนะกูคิวมันไม่ได้นะ อันไง
You.
อ่าโดดแล้วโอ้ยมันโดดคือมันโดดไม่ได้เว้ยเอายังไงเอายังไงมาแล้วเรียนมาโดดแล้วตุ้มคิวคิวคิวมันคิวมันเออ เออฟันกูไปเก็บข้างหลังให้เว้ยเลลี่โอ้โหเลเลลี่ยิงไม่เข้าเลยครับ โอ้โหเลลี่ เย้มึงยิงไปสองสามดอกนี่มึงยิงไม่เข้าเลยนะ โอ้
Fury of a thousand tempests flows.
ต้อง รอแบบเกาะหมดก่อนนี่มันออกของนะมันมันออกขี้แน่นอนนะผมผมว่านะเซตอันดับหนึ่ง top โลกแน่นอนเลยไอ้พวกออกออกขี้เนี่ย ผมไม่รู้เดี๋ยวเวลาผมเล่นเลลี่นะครับส่วนใหญ่แล้วผมก็ไม่ค่อยออกคีนะ แต่ว่าพวกเซต top top วง top หนึ่งมันออกคีส่วนใหญ่ผมเล่นแบบเป็นแบบเซต เจาะเกาะไปเลยอ่ะเพื่อนๆแบบเจาะเกาะกายภาพอย่างเงี้ย
How shockingly
ก็คือเน้นแบบ เพราะว่าฮีโร่ตัวนี้มันยิงคือมันยิงเกาะไม่สนใจอยู่แล้วใช่ไหมล่ะก็คือมันไม่สนใจว่ามันเป็น damage ขาว damage ขาวก็ประมาณแบบคือมันไม่สนใจว่าคุณจะออกเกาะแค่ไหนผมก็ออกเป็นกายภาพไปเลยนะครับเพื่อที่เพิ่มประสิทธิภาพให้กับให้มันแบบ
The maelstrom will
เอ่อยิงให้มันแรงขึ้นกว่าเดิมมันครับจากกูเรียบร้อยแล้วกู จากปกติยิงพันพันหนึ่งเนี่ยก็อาจจะเพิ่มไปพันสามพันสี่อะไรประมาณเนี่ย ผมคิดว่ามันน่าจะ work กว่านะ วันนี้ก็ขยันนะ ขยัน skill มาจริงๆเนาะมึงเนี่ย
Evil magic.
แล้วหลอดจะจะทิ้งแบบนี้เหรอวะอุตส่าห์ได้หลอดมานะ ยังไงวะเนี่ยโอ้ทิ้งหลอดเฉยเลยว่ะทีม ไม่มีใครเดินมากับหลอดเลยนะครับ หลอดแม่งเป็นหมันไปแล้วนะตอนนี้นะ ยังไงครับยังไงจะไปอยู่ตรงหลอดไหมหรือยังไง
Forgotten how cruel my magic can be.
กว่า กว่าแบบพวกมึงจะคิดได้นะเอามาดิเนี่ยหายไปหายไปหายไปแม่งถึกจัดเลยว่ะ คาโตนี่มันถึกมากนะเพื่อนๆแต่ว่าถึกถึกถึกไปก็งั้นๆเนี่ยเอาจริงๆนะครึ่งหลอดเราก็ยังต่อได้อยู่นะครับ ก็ถือว่าแรงนะครับผมนะครึ่งหลอดเรายังต่อยังต่อได้อยู่เนี่ยเดี๋ยวเราออกเป็นคิตตันเขียวได้น่าจะแรงขึ้นนะครับปกติแล้วผมน่าโยกเป็น จะออกคิตตันเขียวก่อนก็ไม่ใช่นะครับ
From my fingertips.
คิวมัน ฆ่ามันสวยเรียบร้อยแบบนี้หายครับเครับผมชอบจังหวะมันเวลามัน combo นะเพื่อนๆคือมันพอมันติด stack เนี่ยแล้วเราใช้ skill หนึ่งคือมันสามารถสร้าง damage แบบต่อเนื่องได้นะครับทำให้ Eudora เนี่ยมันมีสิทธิ์ที่จะแบบลาดได้สูงหรือว่าแบบใหม่ในการลุยแบบใหม่ผมคิดว่าควรที่จะออกเป็นดาบฉาบสวรรค์ดีนะเพราะว่าผมรู้สึก ว่า
Utter the word,
มันมีโอกาส ที่จะลาดศัตรูได้สูงมากๆในการแบบพึ่งพาดาบฉาบสวรรค์นะในการใช้
and it will be your last.
skill อะไรต่างๆของมันนะว่าจะเป็นการช็อตอย่างต่อเนื่องด้วย skill หนึ่งนะหรือว่า skill สองด้วยการแบบอ่า skill แบบ
Prison shall be the conduit to their destruction.
stun หมู่อย่างเงี้ย หรือ ulti ที่มันกว้างขึ้นอย่างเงี้ย มันก็มีสิทธิ์ที่เก็บ stack ได้สูงขึ้นกว่าแบบเก่าเยอะมากๆนะครับแต่แต่แบบเก่าเนี่ยคนเขาไม่ค่อยแบบนิยมออกอะนะสำหรับดาบฉาบสวรรค์เนี่ยแต่ผมคิดว่าการ remake ใหม่ครั้งนี้ควรจะออกหรือเปล่าวะอันนี้ไม่อันนี้คือไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่แต่แต่สำหรับผมแล้วผมคิดว่ามันต้องไปลองดูว่ะเดี๋ยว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 ขอแบบสักอาทิตย์สองอาทิตย์นะแล้วเราค่อยไปลองกันนะ ไอ้นี่วันนั้นก็เพิ่งทำ Eudora ไปนะครับไอ้เหี้ยแม่งเข้ามาใหม่เฉยเนี่ย แม่ง rework ใหม่เฉย ชิบหายแล้ว มันพิมพ์อะไรวะเลลี่ บ่นอะไรของมันวะเนี่ยกูตุยแล้วเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยกูกดแช่แข็งกูว่าอะไรไม่อยู่แล้วเนี่ย ไม่มีใครมาช่วยจริงๆอะมันเพื่อนเลย ความรู้สึกพวกมันคือแบบช้ามากครับทั้งที่มันอยู่แค่บริเวณนั้นเองนะ เอาไปเนี่ยโอ้ยแม่ง เอามันเอามันเอามันเออขอล้านเลยเฮ้ยล้านไม่ทันว่ะ สกอร์ตอนนี้เราขึ้นไปเป็นเจ็ด kill แล้วนะเพื่อนๆทำไปเล่นไปนะเจ็ดต่อสามนะครับสกอร์ตอนนี้ เรียบร้อยครับเลลี่ครับไปคุยกับรากมะม่วงครับอ้าวเรียบร้อยแบบนี้หัวแตกเลยเพื่อน <laughs> มันจะวิ่งมึงวิ่งมาแบบนี้ก็หัวแตกดิวะกูไม่สนหรอกมึงจะออกคิตตี้อ่ะ แต่กูบอกเลยว่ากูเนี่ย ฟาดทีเอ้ยใจเย็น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 โอ้โหโอ้โหคาโต ฟันกูนี่เป็นไงอ่ะ ฟันกูไปแล้วดูดิ ฟันนี่โหดจัดเลยครับเรียบร้อยเอาจบแบบนี้แบบนี้จบได้แล้วกอกูอยู่แค่นี้แหละเจ็ดเจ็ด kill เนี่ยแต่ว่าแอฟริกาพูดไปเป็นสิบเอ็ดนะครับคิดว่าน่าจะได้ เอ็ม วี พี นะ เออนานๆทีจะเจอฟันเล่นดีนะเอาเอาแบบตรงๆนะ นานๆทีจะเจอฟันที่เป็นพม่าเล่นดีนะนี่ผมขอบอกไว้ก่อนนะครับปกติไม่เจอนะอันนี้ผมกล้าพูดเลยนะ ปกติไม่เจอนะครับผมน้องๆนะสามสิบดาวแล้วเว้ยไอ้นี่เป็นครั้งแรกที่ผมแบบเก็บเร็วมากนะปกติเนี่ยนะครับจบซีซั่นเนี่ยผมจะได้ประมาณยี่สิบห้าดาวนะเพราะว่าผมเล่นวันละเกมแต่ว่าซีซั่นนี้คือผมก็เล่นแบบบ่อยขึ้นนะครับก็คือเล่น ห้าหก เกมบ่อยขึ้นอย่างเงี้ยมันก็เลยมาได้ไวนะครับเพื่อนๆ เก้าจุดหนึ่ง ไม่ได้ เอ็ม วี พี ว่ะน่าจะเป็นไอซันแน่นอนเลย ยีชุนชินว่ะฮะ อ๋อมันเป็นพม่าที่อยู่ในไทยเว้ยดูดูไอเลเล่ no nickname <laughs> กูจะรั่วเลยเลเล่